สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ได้ออกมาดูหนองบ่อฝั่งทางนี่ ตาดนะครับ นี่ ตาดหนองบ่อบระบือ มี น้องๆมาเล่นน้ำเต็มเลย แต่ว่าอยู่ต้องถัดไปตรงนี้ แต่วันนี้เราจะมาดำปลานี่นะครับ นี่เลย ดูสีน้ำแล้วออกดำๆนี่น่าจะใสครับ พัก พักลงคลิปไป กี่วันแล้ววะ จะเข้าสองสัปดาห์ละสิบเอ็ดวันละสิบเอ็ดวันนี้ ไม่มีโอกาสได้มาดำครับฝนตกดีมากเพิ่งมีแดดให้ ฝนตกน้ำขึ้นน้ำขุ่นด้วย วันนี้ก็ ออกมาคนเดียวครับ โอ้หนุ่ย เสียงปลาอยู่ด้านล่างด้านหลัง นี่เลย ไปครับเดี๋ยวเราเตรียมของกันเลย แดดกำลังดีแล้วครับ วันนี้เราได้กล้องตัวใหม่มานะครับเดี๋ยวเราจะมาเทสดู นี่เราก็ติดตรงปลายปืนเลยนะครับปืนก็เป็นปืนยางธรรมดาร้อยเซนนะครับ แล้วก็จะใช้เชือก เชือกกาดตรงนี้ กาดตรงนี้ไว้เพื่อให้ ยางไม่ดีดกับตัวกล้องถ้าไม่ใส่นี่น่าจะครั้งเดียวครับหัก เคยไม่ใส่แล้วมันแตก แต่ว่าอันนี้ก็ safe safe ไว้ก่อนครับ ไปครับตามไปชมใต้น้ำพร้อมกันวันนี้จะมานไหม test กล้องใหม่ด้วย ใช้ก็ยังไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ ไปครับ
มาครับน้ำก็เป็นคุ้นๆบ่ได้ เออ ถ้าน้ำเป็นคุ้นๆไม่มีหม่องดำได้บ่บ่เนี่ย เมื่อกี้ลอยเข้าไม้ก็มีน้าท่านหนึ่งก็มาตกปลาตะกับ แกก็ถามว่าน้ำขุ่นขนาดนี้ดำได้อยู่หรือ ผมก็ไม่ได้ออกมาดูไม้นานแล้ว น้ำก็ขุ่นครับ ยังไม่ใสเลย จังหวะนี้เห็นพอลางๆครับ ก็เลยยิงดักหน้าไปครับ ยิงไม่โดนครับ ยิงดักหน้าเผื่อเยอะไปครับ
ตอนนี้เราก็ย้ายมาอ่างใหม่ครับ เมื่อกี้ขุ่นมาก <laughs> ดำไปนี่โอ้ขุ่น เดี๋ยวเราย้ายมาดูฝั่งทางนี้ครับเผื่อใส ฝั่งทางนี้ดำไม่ได้เลย มองไม่เห็นปลายปืน แดดตอนแต่งตัวนี่แดดดีมาก แต่พอแต่งตัวเสร็จดูครับมีแต่เมฆ ไปครับตามไปชมใต้น้ำพร้อมกัน เดี๋ยวเราย้ายหมายมาดูฝั่งนี้เผื่อน้ำใสไปครับ
ย้ายมาอ่างที่สองนี่น้ำก็ไม่ต่างกันมากครับ แต่ก็ไม่มีที่ไปแล้วครับ ก็เลยตัดสินใจดำอ่างนี้เลย ขณะที่ดำก็ระแวงกล้องกลัวน้ำเข้าครับ เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่เอากล้องมาลองลงน้ำดูครับดำมาจังหวะนี้น้ำอยู่พื้นขุ่นครับ แต่ว่าได้ยินเสียงปลาตีหลุมครับ ก็เลยลอยตามที่น้ำใสครับ ลงพื้นไม่ได้น้ำขุ่นครับ จังหวะนี้ลอยตัดหน้าพอดีครับ เข้าทางปืนพอดี เรียบร้อยครับ
โอ้เข้ามาด้านหลัง มองก็ไม่เห็น
น้ำลึกๆนี่ก็คุ้นครับ ก็เลยย้ายมาดำข้างตะฝั่งน้ำใสอยู่ครับ แต่ว่าเจอตะปาตะกับ เยอะมากครับ เข้ามาทีละเป็นสิบเลยปลาตะกับ
ตอนนี้ก็ขึ้นน้ำแล้วนะครับ เทสกล้องใหม่วันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ มาชมผลงานกันครับ นี่เลย <laughs> แต้มเดียว เจอปลาเยอะอยู่ แต่ว่ามันเป็นเก่งๆกลางๆยังไงก็ไม่รู้ <laughs> จะยิงก็ไม่ยิง ก็จัดไปแต้มเดียว ตัวนี้ก็น่าจะประมาณโลห้าโลหกได้อยู่น่าจะไม่ถึงสองโลครับตัวนี้ ดำไป น่าจะสองชั่วโมงบวกอยู่ แต่ว่ากดถ่ายกล้องไปก็ สองชั่วโมง แบตตัวเห็นเห็นเขาบอกว่าตัว แบตนี่สองมันจะมีสองตัวใช่ไหม แบตตัวนี้นี่ถ่ายได้เขาว่าถ่ายได้ไม่ถึงชั่วโมง แต่ว่าผมใช้ก้อนนี้ถ่ายได้อยู่ประมาณชั่วโมงกว่าอยู่ ประมาณชั่วโมงสิบห้า แต่ว่าตัวนี้จะเป็นแบตตัวใหม่ ตัวนี้จะเป็นแบตตัวเก่า ตัวเก่าจะเป็นสีฟ้า ตัวใหม่จะเป็นสีขาว ตัวนี้ก็ถือว่าได้นานกว่าอยู่ครับ ได้นานกว่าตัวนี้อยู่ แต่ก็ตามราคาแหละ ตัวนี้น่าจะแพงกว่าอยู่ วันนี้ก็แต้มเดียวพอละ <laughs> เทสกล้องใหม่ก็ไม่มีปัญหาครับ ตัว กรอบกันน้ำนี่ ก็กันน้ำได้ดีอยู่ แต่ว่าจะมีฝ้าขึ้นนิดเดียว น่าจะเป็นเพราะตอนที่ตากฝนมา เพราะว่าตอนขับออกมานี่ตากฝน กล้องก็ไม่โดน ไม่แตกไม่อะไรครับ ถือว่าโอเคอยู่ ทีแรกก็กลัวยางดีดแล้วมันจะแตก แต่ว่านี่ก็ไม่แตกครับ โอเคอยู่ ไปครับ วันนี้ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากนะนะกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ